ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เลือกข้างชัดเจน อยู่ข้างคนนี้เท่านั้น บิ๊ก ศรุต เลือกข้างชัดเจน โผล่คอมเมนต์ คนนี้ หลังหนิง แซน เปิดศึกฟ้องร้อง สืบเนื่องจากกรณีที่หนิงปณิตาได้โพสต์รูปของกติกและแซน นั่งอยู่บนรถยนต์ส่วนตัว พร้อมกับแคปชั่นที่ได้ใจชาวเน็ตเป็นอย่างมาก จนต่อมาทางด้านสามีของหนิง ได้เข้าไปคอมเมนต์จนเกิดการฟ้องร้องขึ้น ก่อนหน้านี้ทางด้านหนิงปณิตาได้โพสต์รูปของกติกแซน พร้อมแคปชั่นว่า ดีใจด้วยนะคะ ตำรวจแถลงวันนี้ ว้าว ยิ้มออกแล้วเนาะ เป็นกำลังใจให้เช่นกันว่าความจริงจะปกป้องเราเอง บนโลกนี้ บางสิ่งอาจไม่ยุติธรรม แต่กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ ต่อมาทางด้านสามีของหนิง จิน ได้เข้ามาคอมเมนต์ใต้ภาพของหนิงว่า เฮ่ตัวจริง นั่งอยู่ในรถตู้สบายใจจัง ส่วนเฮ่ตัวปลอม ก็ไปเดินเล่น แถวบึง แถวสวนสาธารณะแทน หรืออาจจะเป็นที่มาของตัวเงินตัวทอง 555 สองคนพอดี เอาไปคนละชื่อ หลังจากที่แซนได้เห็นคอมเมนต์ดังกล่าวของจิน ก็ได้เดินทางไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสน.ท่าข้าม พร้อมให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่า เธอนั้นจะดำเนินคดีกับจินจรินธรรมาวัฒนะ สามีของหนิงปณิตา ในฐานความผิดหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา หลังจากคู่กรณีโพสต์ข้อความทำให้เกิดความเสียหาย โดยค่าเสียหายอาจจะมากถึง 7-8 หลัก ในเวลาต่อมาทางด้านหนิงและจินก็ได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความว่า ผมและหนิงขอขอบคุณทุกคนที่ติดต่อมาให้กำลังใจ และถามไถ่เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ สบายมากครับสำหรับพี่ๆนักข่าวที่ติดต่อมา ตอนนี้ยังไม่มีอะไรอัปเดต รบกวนรอทนายตั้มกลับมาจากฝรั่งเศส แล้วสอบถามเขาได้เลยครับ ตอนนี้ผมได้แต่งตั้งทนายตั้มสู้คดีนี้ครับ ทางด้านบิ๊ก ศรุต ได้เข้าไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ของสามีหนิงว่า Always support my bro เป็นกำลังใจให้พี่เสมอครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Viral Feed Pro ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ